สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะนำพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับอำเภอศรีรัตนะนะครับคุณผู้ชมครับ อำเภอศรีรัตนะเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ สำหรับคำขวัญของอำเภอศรีรัตนะนั่นก็คือ ศรีรัตนะเมืองเกษตรกรรมสายสัมพันธ์ชนสี่เผ่า ถิ่นเราข้าวโพดหวานกล่าวขานข้าวสารหอม พลั่งพร้อมผลไม้พืชไร่แสนอุดมสังคมเกษตรอินทรีย์นะครับนั่นก็คือคำขวัญของ อำเภอศรีรัตนะนะครับประชากรทั้งหมดสำรวจในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ห้าหมื่นสามพันสองร้อยหกสิบห้า คนนะครับ สำหรับพื้นที่นะครับพื้นที่ของอำเภอศรีรัตนะก็ สองแสนสามหมื่นหกพันหกร้อยแปดสิบสี่ ตารางกิโลเมตรนะครับ ที่ตั้งและอาณาเขตนะครับสำหรับการปกครองแบ่งการปกครองออกเป็นเจ็ดตำบลเก้าสิบหมู่บ้านนะครับได้แก่หนึ่งตำบลสีแก้วสองตำบลพิงพวยสามตำบลสะเยาสี่ตำบลตูมห้าตำบลเสืองข้าว หกตำบลโนนงามเจ็ดตำบลสะพุงนั่นเองนะครับ นี่ก็คือข้อมูลคร่าวๆของอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ